ส่องคอมเมนต์แฟนบอลไทยญี่ปุ่นพร้อมใจสดุดี ธีราทรบุญมาทันปล่อยลูกไฟใส่ชนบุก สวัสดีครับที่รักแฟนบอลทุกท่าน พบกับผมฮักบอลไทย Channel อัปเดตข่าวสารเมื่อวันที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ควันหลงหลังเกม ที่อุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ระเบิดประตู ให้ทีมเก็บชัยชนะเหนือชนบุกฮุนไดมอเตอร์ สี่ต่อหนึ่ง ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่ม เอ ที่ประเทศกาตาร์แฟนบอลทั้งไทยและญี่ปุ่นได้ออกมาชื่นชมธีราทรโดยต่างพูดถึงลูกยิงของดาวนักเตะสายปีศาจกันอย่างมากมาย ซึ่งมีแฟนบอลญี่ปุ่นรายหนึ่งตั้งคำถามว่าธีราทรเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของเอเชียได้หรือไม่รวมถึง เอ เอฟ ซี ที่ยังบอกว่าลูกยิงของธีราทร นั้นสุดน่าทึ่งสำหรับคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลเช่นทางฝั่งญี่ปุ่น คอมเมนต์ที่หนึ่งธีราทรธีราทรธีราทร คอมเมนต์ที่สอง ในครึ่งแรกได้ประตูจากเท้าซ้ายปีศาจของธีราทรที่ยิงด้วยเท้าซ้าย คอมเมนต์ที่สามธีราทรน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ที่สี่ มารินอสนำแล้วยกนิ้วให้ธีราทร คอมเมนต์ที่ห้าประตูของธีราทรน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ที่หก ฉันรักธีราทร คอมเมนต์ที่เจ็ด โอ้ธีราทรเย่ คอมเมนต์ที่แปด ธีราทรเป็นแบ็กซ้ายอันดับหนึ่งของเอเชียได้หรือไม่เรามาดูคอมเมนต์ด้านฝั่งไทยกันบ้างนะครับ ชื่นชมกันว่าคอมเมนต์ที่หนึ่ง โอ้โหอุ้มยิงได้สุดติ่งสวิงโก้มาก ประตูไม่กระดิกเลยแม้เป็นบอลระดับเอเชียแต่ก็เรียกได้ว่าอุ้มยิงระดับ world class จริงๆลูกนี้เท้าปีศาจของจริงไม่ได้โม้ฮ่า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  คอมเมนต์ที่สองประตูยืนงงครับผมฮ่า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  คอมเมนต์ที่สามสุดยอดมากเลย โกอุ้มนี่คือดาราเอเชียไปแล้วโคตรนิ่ง คอมเมนต์ที่ห้าของจริงคนนี้ตอบแทนอังเก้ประตูสุดสวย world class มาก โกอุ้มโหดสุดๆต้องติดหนึ่งในลูกยิงที่สวยที่สุดในรายการนี้แหละ คอมเมนต์ที่หก คำว่าหมดสิทธิ์รับคืออย่างนี้นี่เอง คอมเมนต์ที่เจ็ดประตูแทบไม่ทันขยับตัวเลยครับผมขณะที่ทางเว็บไซต์ของผู้จัดการแข่งขันอย่าง เอ เอฟ ซี ระบุว่าผู้ที่ทำสกอร์ธีราทรบุญมาทันผู้ทำประตูที่น่าทึ่ง ขอขอบคุณข่าวสารดีๆจากสยามสปอร์ต ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องฮักบอลไทยกันด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารเป็นประจำทุกวัน แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อจะนำมาปรับปรุงในการทำคลิปต่อไป เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ